ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมากามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยและก็ร้อยเอ็ดนะฮะ ครับ วันนี้เช้านี้เจอกันวันที่สาม สามตุลาคมใช่ไหม ครับ ถ้าจำผิดก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วย ครับ วันนี้ตามที่บอกครับ ถ้าเราทำรถเก็บเสร็จหนึ่งคันสองคันสามคันว่าไป เราก็จะมารีวิว จะมาทดสอบ จะมา run เครื่อง run-in ให้ดูครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเมื่อเช้านี้ก็อ่านแล้วก็ ของขึ้นนิดนึงครับผมก็บอกว่า จะขายรถทั้งทีน้ำลายท่วมปากพร่ำเพรื่ออยู่นั่นน่ะผมก็เลยบอกว่า หลายๆคลิปผมเคย ทำคลิปไว้อยู่หนึ่งอย่าอิจฉาในความหล่อของผมสอง ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยหรือว่า อวดนู่นอวดนี่นะเพียงแค่ว่าอยากทักทาย เอฟ ซี ครับผมแล้วก็อยากจะ เสนอรถแต่ละคันว่ารถแบบไหนชอบแบบไหนสีอะไรยังไงประมาณนี้เนาะครับไม่ได้มีเจตนาจะไปโชว์ความหล่อนะฮะครับผมก็เลยย้ำหลายคลิปอยู่แล้วมาดูนี่เมื่อเช้ามีสายโทรเข้ามาครับก็จะมีสปาร์คนาโนนะสปาร์คนาโนจะมีอยู่หนึ่งคันเป็นตัวรถเปล่าๆครับผมสีแดงเดิมๆรถบ้านแล้วก็เป็นซาเล้งสีฟ้านะสำหรับพี่ชายที่โทรเข้ามา อยากจะได้แค่แค่ตัวรถผมก็เลยบอกว่าแนะนำเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะฮะนี่ตัวนี้ตัวนึง ครับแกอยากได้โซนิก โซนิกผมก็เลยไม่แนะนำให้พี่เพราะว่าหนึ่งต้องได้เก็บงานสองสีไม่สวยสามมันมีคลัตช์มือนะฮะก็เลยอยากจะฝาก อ่าเป็นตระกูล อ่ายามาฮ่าสปาร์คนาโนครับหรือว่า Honda Wave พวกนี้นะเดี๋ยวจะพามาฟังเสียงนี่มาดูใกล้ๆ คันนี้ก็เคย เคยทำคลิปไปแล้วล่ะแต่ว่าพี่ชายไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้สีแดงแดงบอลหรือว่าแดงเทานะตัวนี้หมื่นเดียวพอครับแต่พี่ชายเดี๋ยวจะเทสเสียงให้ดูนะฮะ มีแต่แบตเตอรี่กุญแจสองดอกเหมือนเดิมครับ อ่ะตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็หมื่นเดียวพอหมื่นบาทนะครับแล้วก็ตระกูลเวฟ เวฟคันนี้ขอบคุณครับป้าป๋าอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอวังทองเราจะรีบส่งให้วันนี้นะฮะป้าป๋าจะเป็น เวฟร้อย ตูดแหลมครับผมสีแดงดำล้อแม็กสีขาวแกบอกนี่ ครับสดใสนะฮะเพราะว่าเราทำเก็บงานเครื่องแล้วก็เปลี่ยนชุดสีใหม่ทั้งคันนะเดี๋ยวฟังเสียงครับ อ่าตัวนี้โอเค run เครื่อง run-in ไปเลยนะ ตัวนี้เรียบร้อยเก่า ตัวนี้อยู่ที่สิบสี่ห้านะฮะหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสี แดงดำครับล้อที่ลวดนะสำหรับท่านไหนชอบก็ติดได้ครับ ตัวนี้เป็นตูดแหลมสีดำครับสีดำล้วนนะตัวนี้ก็อยู่ที่สิบแปดห้านะ ตัวนี้เป็นสีแดงดำล้อที่ลวดเหมือนเดิมนะสิบสี่ห้า ส่วนคันนี้เป็นเวฟตูดแหลมครับแต่ว่าเป็นใบซื้อขายนะหมื่นเดียวพอนะ ตัวนี้หลายคลิปแล้วล่ะไม่ต้องออกไปก็ได้ ตัวนี้พ่วงข้างรถพร้อมซาเล้งพ่วงข้างครับหมื่นเก้านะ หมื่นเก้าส่งฟรีทั่วไทยส่วนคันนี้ก็หมื่นสอง ครับผมเอาไปรถพร้อมซาเล้งส่งฟรีทั่วไทย ตัวนี้ที่คันพี่ชายอยากได้นะฮะหมื่นสองครับผมจัดไป ส่วนนี้โซนิก โซนิกห้าพันห้าพี่ชายอยากได้นะ ตอนนี้ที่ผมขายหรือว่าพี่ชายอยากได้มันยังตามสภาพอยู่ ผมไม่ได้เก็บงานเครื่องให้มีควันไปปล่อยๆนะ ถ้าชอบปิดได้เลยครับผม มาคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับ เอฟ ซี เพราะว่าร้อนเดี๋ยวผิวผมดำครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆสวัสดีครับ